อากาศช่วงเช้าพี่น้อง อันช่วงนี้ประมาณแปดโมงกับเก้าโมงแล้วเด้ แต่ว่า ยังอากาศเย็นอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกอีกแล้ว เมื่อวานก็เข้าสวนบ่ได้ พี่เฮ็ดหยังบ่ได้เลยค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกเบิดมื้อ เบิ่งนะพี่น้องดอกไม้พี่อิง เห็นบ่ นั่น วิกตอเรียห้อยระยะอยู่ อืม เฮ็ดหยังได้อีกบ่มื้อนี้ อากาศยังเย็นอยู่เด้พี่น้องค่ะเห็นบ่ ไออัน เครื่องทำความร้อนออกทวนๆอยู่หลังคาบ้านตรงข้าม อืม เบิ่งบรรยากาศรอบๆสวนก็แล้วกัน พี่อิงบ่ได้ออกไปเด้ค่ะ ยังบ่ทันลงไป พวกเธอ เอ้ย มา ไปเหยียบต้นไม้แม่แล้ว ขึ้นมาเร็ว เหยียบดอกไม้พี่มิมแล้ว พี่น้องค่ะ เสียงนกเสียงกาเด้อ มาเร็ว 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 ขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็ว มา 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 ไปเหยียบต้นไม้พี่มิมแล้ว เต้นลงไปก็ไปเหยียบต้นอันลิลลี่กับกิ่งกุหลาบแม่หักไปแล้ว หลายกิ่งแล้วค่ะ โอ้ย เฮ็ดบ่ได้อีกละ เมื่อวานนี้ไปซื้อปุ๋ยมา เฮ็ดบ่ได้อีกละพี่น้อง ทิกซี่เบล come on darling ไปเหยียบต้นไม้แม่มาใช่ไหม ฮะ ฮะ ไปเหยียบต้นไม้แม่มาใช่ไหม หักไปแล้วหนึ่งกิ่งใช่ไหม หืม นี่ มีความผิดนั่นน่ะ มานั่งมีความผิดใช่ไหมนี่ ฮะ มีความผิดใช่ไหม มีความผิดใช่ไหม หืม หืม ใคร ใครมันไปเหยียบต้นไม้แม่ โทบี้เหยียบต้นไม้แม่ใช่ไหม พากันอยู่ในบ้านเนี่ยมันยัง มันยังเปียกอยู่เลยเนี่ย ออกไปแล้วก็เปื้อนกลับมา ออกไปแล้วก็เปื้อนกลับมาเนี่ย แม่จะเก็บบ้านแล้ว พากันอยู่ในบ้านไม่ให้ออกไปนะ โอเคไหม ไม่ให้ออกไปข้างนอกนะ มันยังเปียกอยู่ น้ำค้างมันลงเต็มเลยตอนเช้าอ่ะ อยู่ในบ้านก่อน นะคะ มา สวัสดีค่ะ โนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่ก่อน Good girl โอเค อยู่ในบ้านนะ อยู่ในบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ นั่งดีๆ นั่งดีๆ no sit down no sit down sit that's it good girl อยู่ในบ้านก่อนเดี๋ยวแม่เก็บบ้านก่อน เก็บห้องก่อน โอเค อย่าพึ่ง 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 เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกัน อย่าดื้อ อย่าดื้อ ไม่เอา ไม่ดื้อ ไม่ดื้อนะ นั่งดีๆ อยู่ในบ้าน แล้วก็เดี๋ยวไปนอน นะ โอเค อ่าโอเค good girl good girl good girl รักกัน รักกัน รักกันจังเลย นั่งดีๆ